เวลาพูดถึงอเมริกานะครับหลายๆคนก็มักจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นประเทศที่ดีมันเป็นประเทศที่มีเสรีภาพอิสรภาพแล้วก็ยังรักเรื่องของสิทธิมนุษยชนอย่างยิ่งด้วยไม่เหมือนกับพวกบางประเทศหรอกที่อยู่ๆก็บุกไปตบเขาจับประเทศเขามาล้างสมองอะไรบ้างใช่ไหมไอ้พวกประเทศนั้นมันไร้อารยธรรมมันป่าเถื่อนอเมริกาเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกที่ถ้าหากใครคิดแบบนั้นนะครับแอดก็ต้องบอกว่าให้เราลองมาศึกษาประวัติประเทศอเมริกาซะหน่อยดีกว่าเพราะว่าไอ้ประเทศนี่แหละคือตัวดีเลยที่ไปบุกแย่งดินแดนของชาวบ้านมาเป็นของตัวเองนะครับก็คือไอ้ USA ที่เราเห็นว่ามันเป็นแดนของคนขาวในทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันเกิดขึ้นมาจากการยึดด้วยความโลภเจ้าเล่ห์แล้วก็เพทุบายต่างๆมากมายของพวกคนขาวดั้งเดิมเลยที่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอตอนที่ฮิตเลอร์เขาได้ทำสงครามครั้งที่2แล้วไปยึดเอาดินแดนต่างๆมาเป็นของตัวเองนะครับฮิตเลอร์ก็ยังได้บอกเลยว่าเขาก็แค่ทำตามสิ่งที่อเมริกาเคยทำไปแล้วในยุคก่อนเท่านั้นเองโอ้อันนี้ด่าเจ็บฮะซึ่งถ้าใครอยากรู้กันนะครับว่าพวกอเมริกาเนี่ยเขามีความเจ้าเล่ห์และเขาใช้แผนการยังไงในการที่ฮุบประเทศใหญ่ๆทั้งประเทศให้มาเป็นของเขาได้ในทุกวันนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับรายการที่มักจะนำเอามุม dark ๆแล้วก็จังไรในประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังกันแบบม่วนๆนะฮะ ที่เอาเป็นว่าถ้าจะเริ่มเรื่องนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอเริ่มเล่าตั้งแต่เมื่อช่วงชนยุโรปทั้งหลายแหละหรือว่าบรรพบุรุษของอเมริกาปัจจุบันนะครับ เขาได้อพยพเข้ามายัง USA ในช่วงแรกๆก็แล้วกัน ที่พวกคนขาวเหล่านั้นตอนแรกๆเนี่ยก็ย้ายมาเพื่อหนีปัญหาต่างๆจากยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นความยากไร้ความคับแคบไม่มีที่ทำกินจนต้องต่อสู้ทำสงครามกันหลายรอบ คืออันนี้เนี่ยถ้าหากใครลองไปสังเกตประวัติศาสตร์สงครามของยุโรปในหลายๆ ครั้งนะจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างแตกต่างกับแถบบ้านเรานะครับก็เพราะว่าแถบบ้านเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีสงครามอะไรกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตีไปเพื่อเอาไพร่พลนะครับดึงไปปลูกข้าวปลูกนากันเพราะว่าที่บ้านเราเยอะคนงานไม่พอว่างั้นเถอะแต่ถ้าว่ายุโรปเนี่ยมันกลับกันฮะมันคนเยอะแต่มันที่ไม่พอไงก็เลยต้องตบตีแย่งที่กันจนกระทั่งทำให้เป็นนิสัยที่แก้ไม่หายหรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือสันกระดานของยุโรปนี่แหละครับที่มันก็จะยังติดมาอยู่เรื่อยมาและมันก็จะมีผลตอนที่ชนยุโรปนะครับเขาได้เข้าไปยังอเมริกาด้วยฮะที่เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาฟังกันนะครับว่าเขาทำยังไงโดยไอ้บริเวณแรกๆที่ยุโรปได้ลงยัง USA เนี่ยนะมันก็จะเป็นส่วนทางด้านตะวันออกของทวีปอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าไอ้บริเวณนี้เนี่ยมันก็อยู่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นทางเชื่อมต่อจากยุโรปมายุโรปก็เลยล่องเรือมานั่งแปะทำกินอะไรตรงนี้ก่อนที่ตอนแรกพอมาแปะทำกินปุ๊บนะครับก็มีการมาเจอกับพวกชาวอินเดียนแดงท้องถิ่นครับที่พวกอินเดียนแดงเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรหรอกหรืออยากทำกินหรือก็ทำกันไปก็แบ่งที่พวกตาดำๆอพยพอยู่ไปก็คงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมใช่ไหมฮะคือถ้าหากอินเดียนแดงเขารู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นในเวลาต่อมานะเขาคงจะไล่พวกยุโรปเนี่ยให้กลับบ้านเขาไปหมดนะครับ แต่ว่าก็เพราะว่าเขาไม่ได้ไล่ยังไงล่ะครับไอ้พวกคนยุโรปอพยพที่หนีมาตอนแรกเนี่ยเขาก็มาตั้งถิ่นฐานที่ USA โดยตั้งเป้าหมายว่าพวกเราเนี่ยจะตั้งชุมชนใหม่ที่มันจะเป็นชุมชนในฝันของเรา ซึ่งจะต้องไม่รังแกผู้อื่นไม่กดขี่ผู้อื่นเหมือนกับพวกที่ยุโรปมันได้ทำมาน่ะ หลังจากนั้นก็มีการตัดความสัมพันธ์กับยุโรปอย่างประเทศอังกฤษที่เป็นประเทศที่พวกเขาได้จากกันมาไปนะครับ ก็คือมีการก่อปฏิวัติสงครามอเมริกาอะไรกันไป จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยอเมริกาก็สามารถเรียกตนเองได้ฮะว่าเป็นชนชาติอเมริกาที่แท้ทรู แต่ถ้าว่าพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าคนยุโรปสมัยก่อนเขาตำกันเก่งหรือไงนะฮะไอ้พวกอเมริกาที่อพยพมาที่ยุโรปเนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย หรือไม่ก็ไปขนเอาญาติโกโหติกาเขาที่อยู่ในยุโรปเนี่ยแหละครับเข้ามายังที่อเมริกากันจนที่ตอนนี้เนี่ยแทบจะเบียดเสียดทำนากันไม่ขึ้นละที่พอเบียดเสียดเสร็จเขาก็ทำยังไงล่ะเขาก็มองไปทางทิศตะวันตกของประเทศอเมริกาเลยยังไงล่ะครับว่าโอ้โห ตรงนั้นเนี่ยมันยังมีดินแดนอีกกว้างขวางมากมายเลยถ้าเราจะขยายเนื้อที่ไปทำกินอะไรตรงนั้นก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่มันติดอย่างเดียวครับติดที่ว่าไอ้เนื้อที่ที่เขาจะขยายดินแดนเข้าไปยังประเทศอเมริกาน่ะมันเป็นดินแดนที่มีผู้ครอบครองเอาไว้ก่อนแล้วก็คือเหล่าอินเดียนแดงต่างๆเผ่าน้อยเผ่าใหญ่มากมายไงที่แต่ก่อนนะครับก็สามารถเที่ยวไปเที่ยวมาได้ยังดินแดนอเมริกาโดยที่ไม่คิดอะไรมากนะครับก็คือบางทีอินเดียนแดงเหล่านั้นนะครับก็ปล่อยให้ที่แหล่งนั้นเนี่ยเป็นที่แบบส่วนกลางโล่งๆใครจะเดินไปไหนมาไหนก็ได้นะอเมริกาก็เลยแบบเอ๊ะถ้างั้นเราก็ไปยึดเอาดินแดนส่วนนั้นเป็นของคนขาวเลยสิแต่ถ้าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้สิถ้าหากเราอยู่ๆเข้าไปยึดธงแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ต่างอะไรกับสันกระดานของพวกยุโรปที่เราหนีมาสิที่ไอ้พวกบ้านั่นน่ะเอ๊ะอะไรก็เข้าไปบุกบวกตีพอตีไม่ได้หน่อยก็อ้างว่าเนี่ยเป็นดินแดนของพระเจ้าแล้วก็ส่งคนไปยึดมันอยู่ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นอเมริกาชนที่มีอารยธรรมแล้วเราจะกลับไปทำอะไรที่ต่ำตมแบบนั้นไม่ได้เราจะต้องดำเนินการด้วยความยุติธรรมเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพใช่ไหม นั่นแหละครับไอตอนแรกๆที่คนขาวอพยพผู้นี้เนี่ยจะเข้าไปยึดดินแดนอเมริกานะพวกเขานะครับก็จะเลือกใช้วิธีการในการไปเจรจากับพวกอินเดียนแดงท้องถิ่นแทน ในการหาข้อตกลงด้านผลประโยชน์อะไรกันไปแล้วก็มีการเซ็นสนธิสัญญานะครับแบบว่าเนี่ยพวกเราน่ะย้ายมาใหม่มีคนอยู่เยอะมากเลยก็อยากจะขอที่ของพวกคุณเนี่ยมาใช้ทำมาหากินหน่อยได้ไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะเราเนี่ยไม่ได้มายึดเอาดุมๆแบบแย่งไปหรอกเพราะว่าเราจะมาพร้อมกับผลประโยชน์ด้วยคือว่าถ้าหากเราทำฟาร์มและมีผลผลิตอะไรขึ้นมานะเราก็จะแบ่งให้พวกคุณไปฟรีๆเลยหรือว่าเราเนี่ยจะสอนเทคโนโลยีในการทำฟาร์มที่เรานำมาจากยุโรปเนี่ยมาสอนให้พวกท่านเลยซึ่งเราคิดว่ามันก้าวล้ำกว่าพวกท่านมากนะเนี่ยตีเหล็กเนี่ยคุณตีเป็นไหมตีไม่เป็นละสิเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวชนยุโรปอพยพเนี่ยจะสอนให้เอาไหมล่ะหรือในบางกรณีนะครับเขาก็จะเสนอเงินแบบขอซื้อที่ตรงส่วนนั้นไปเลยนะครับที่ไอตอนแรกๆแผนการเจรจานี้เนี่ยมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีด้วยสงบครับก็คือมีอินเดียนแดงบางส่วนเนี่ยเขาก็แบบยอมขายพื้นที่ให้ยอมมอบพื้นที่อะไรให้แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่จะทำได้หมดไงเพราะว่าอินเดียนแดงบางส่วนมันก็แบบ เขาก็อยู่กินของเขาปกติดีอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องหาผลผลิตเพิ่มเติมจากพวกคนขาวหรือว่าเครื่องมือการช่างการตีเหล็กอะไรพวกนี้เขาไม่อยากได้แล้วที่สำคัญคือทำไมเขาจะต้องไปเสียเนื้อที่ให้กับพวกคนขาวอพยพกลุ่มใหม่นี้ด้วยแล้วมันไม่เข้าใจเลยนะครับชนเผ่าอินเดียนแดงเหล่านั้นเนี่ยก็เลยได้ตอบปฏิเสธไปเลยนะครับ ที่เมื่อไอ้พวกคนขาวอพยพโดนตอกกลับหน้ามาหงายฉาดแบบนี้ฮีแกก็ยั่วสิครับคือยั่วจนกระทั่งทำให้พวกคนขาวอพยพเนี่ยได้ลืมอุดมการณ์ความยุติธรรมอะไรที่มีมาในตอนแรกไปหมดเลยแล้วสันกระดานเก่าของความเป็นยุโรปชนเนี่ยมันก็เริ่มกลับเข้ามานะครับก็คือตั้งกองทัพอ่ะแล้วก็ใช้กำลังนะครับไปบีบบังคับอะไรพวกอินเดียนแดงท้องถิ่นเลยที่ตอนแรกเนี่ยก็จะมาแนวแบบไม่อยากจะสู้นะแค่เอากำลังมาขู่ถ้าชนเผ่าอะไรยอมรับเนี่ยก็มาเซ็นสนธิสัญญามอบดินแดนให้กับเขาหรือถ้าบางที่แบบขัดขืนก็เข้าไปบุกบวกมันเลยครับเสร็จแล้วก็เช่นเคยครับจับไอ้พวกอินเดียนแดงเหล่านั้นเนี่ยมาเซ็นสนธิสัญญากันไปที่บอกว่าดินแดนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นของคนขาวแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีการกักกักเอาไว้เล็กๆด้วยนะเพื่อให้ดูเหมือนกับว่าแบบไอ้คนขาวที่อพยพมาไม่ใช่ตัวร้ายนะ ก็คือส่วนใหญ่เวลาที่คนขาวเหล่านี้เขาได้บุกไปบวกตีแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะกักโซนเอาไว้เล็กๆให้แบบพวกอินเดียนแดงได้หลบเข้าไปอยู่ประมาณบอกว่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ตีแล้วไล่พวกเองไปไหนนะแต่ว่าเราก็มีเนื้อที่เนี่ยจัดโซนให้เองเข้าไปอยู่กันแล้วเราเนี่ยจะไม่ยุ่งกับพวกเองอีกเลยนะซึ่งไอ้โซนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโซนแบบกากๆทั้งนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นตอนที่พวกคนขาวเขาได้ไปตีพวกชนอินเดียนแดงในแถบฟลอริดาในปัจจุบันนะครับซึ่งมันจะมีลักษณะแผนที่เป็นเหมือนกับติ่งที่เป็นหูดตรงทางตอนใต้อเมริกานะครับที่พอไปตีพวกอินเดียนแดงอะไรเสร็จใช่ไหมก็ฮวบเอาดินแดนที่มันอยู่ติดทะเลเนี่ยไปหมดเลยครับแล้วก็ขับไล่พวกอินเดียนแดงนะครับเข้าไปอยู่อย่างตรงกลางๆที่มันไม่มีทางออกสู่มหาสมุทรอะไรเลยนั่นน่ะดูสินี่แหละคือความใจบุญของพวกเขาครับที่ว่าทำไปทำมาเรื่อยๆนะครับไอ้ความซับซ้อนของแผนการชั่วร้ายในการยึดดินแดนนี่เนี่ยมันก็มีมากขึ้นอีกครับคือจะไปตีดุ่มดุ่มดุ่มทุกดินแดนเลยเดี๋ยวมันจะดูทุเรศเกินไปใช่ไหมครับพวกเขาเนี่ยก็เลยมีแผนการใหม่ขึ้นมาฮะก็คือไปกล่อมให้พวกหัวหน้าเผ่าต่างๆเนี่ยยอมมาเซ็นสนธิสัญญามอบพื้นที่บางส่วนอะไรให้กับพวกเขาดีกว่าซึ่งแบบก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้ตอนแรกพวกนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมมอบดินแดนให้ใช่ไหมดังนั้นเขาจะมีวิธีการเกลี้ยกล่อมยังไงล่ะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าพวกหัวหน้าของชนเผ่าต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเพศชายซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่จุดอ่อนของผู้ชายน่ะมันก็มีแค่ไม่กี่เรื่องหรอกก็คือ1นารีแล้วก็2สุรานะครับนั่นแหละก็ส่งคนเนี่ยไปตีสนิทกับพวกหัวหน้าเผ่าซะหน่อยเลยหลังจากนั้นก็ชวนเข้ามาทำปาร์ตี้กงเหล้าอะไรกันสัก 2-3 อึกนะครับที่พอเห็นว่าไอ้พวกหัวหน้าเผ่าเหล่านั้นเนี่ยมันเริ่มจะเมาแอแล้วไอ้พวกคนขาวอพยพเนี่ยก็หยิบกระดาษใบสัญญาขึ้นมาให้พวกเขาเซ็นเลยบอกว่าเนี่ยเซ็นแล้วมอบพื้นที่ข้านะไอ้พวกเมาก็เซ็นไปฮะคนขาวต่างๆก็ค่อยๆไล่เก็บดินแดนต่อต่อต่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าที่ไหนพวกหัวหน้าเผ่าเขาฉลาดหน่อยเขารู้ทันแบบไม่ยอมเมาแล้วก็ไม่ยอมเซ็นให้นะครับ ทางคนขาวอพยพเนี่ยก็มีแผน2ครับก็คือจะไปหาใครก็ได้ที่เป็นผู้ชายในเผ่านี่แหละเสร็จแล้วก็มาแต่งตั้งเขานะครับไปบอกว่าอ่ะเนี่ยเองเป็นหัวหน้าเผ่าแล้วนะแล้วก็ไปมอบกระดาษให้มันเซ็นสัญญาให้แล้วก็บอกว่าอ่ะเนี่ยสัญญาเนี่ยมันเป็นลายเซ็นจากหัวหน้าเผ่าเองและซะงั้นนะฮะ คือร้ายมากแต่ไม่พอเพราะในเวลาต่อมาถึงแม้ดินแดนบางส่วนที่เซ็นสัญญาสงบไปหรือบอกว่าให้พวกอินเดียนแดงเขาย้ายไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วพวกคนขาวก็จะไม่เข้าไปยุ่งใช่ไหมครับแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้พวกคนขาวดันมาพบว่าเอาเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไอ้ดินแดนตรงนั้นมันไม่ได้กากอย่างที่คิดนี่มันมีแบบพวกแร่ทรัพยากรธรรมชาติอะไรให้ข้าไปขุดอย่างเช่นพวกทองอะไรอย่างนี้เพียบเลยนั่นแหละครับเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ไอ้พวกคนขาวนะครับมันก็ฉีกสัญญาทิ้งแบบหน้าด้านๆเลยเสร็จแล้วก็ตีรางรถไฟบุกเข้าไปขุดทองอะไรกันนั้นหมดเลยนะที่พอขุดเสร็จปุ๊บนะครับไอ้พวกพนักงานขุดทองเหล่านั้นก็ไม่ได้ย้ายไปไหนด้วยก็ไปตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่นั่นแหละครับเสร็จแล้วก็ปั๊มลูกสร้างพงพันธุ์อะไรกันต่อไปตามสไตล์ของพวกเขานะครับที่พอทำไปทำมาแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็กลืนดินแดนที่เขาเคยสัญญาว่าจะไม่ไปแตะไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกันหมดเลยครับจนในตอนนี้เนี่ยดินแดน USA แทบทั้งดินแดนนะครับก็แทบจะถูกฮวบไปจากพวกชนเผ่าท้องถิ่นกันหมดแล้วแต่ทว่ามันติดอยู่ที่หนึ่งครับที่เขาว่ากันว่ามันได้ฮวบยากไปเหลือเกินก็คือช่วงติ่งล่างๆของอเมริกาในปัจจุบันนั่นเองที่มันจะเป็นรัฐจอร์เจียอลาบามาแอตแลนตาแล้วก็มิสซิสซิปปีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่าค่อนข้างจะกวาดต้อนเผ่าอินเดียนแดงไปยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่าพวกอินเดียนแดง5เผ่าโบราณที่มันเคยอยู่ตรงนี้นะครับเขาได้มีการวิวัฒนาการทำให้อารยธรรมตัวเองมันดูทัดเทียมเท่ากับพวกคนขาวอะไรประมาณนั้นนะคือคนขาวบอกว่าโอ๊ยข้าแต่งตัวแบบอินเดียนแดงใช่ไหมอินเดียนแดงก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับคนขาวแล้วก็แบบแต่งตัวตามคนขาวอะไรไปทำไร่ทำนาแบบคนขาวเรียนรู้ที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือบางพวกอินเดียนแดงเนี่ยก็จะมีการนำเอาทาสแอฟริกานะครับมาใช้แรงงานกันเหมือนคนขาวเลยจนทำให้อเมริกาตอนนั้นเนี่ยมองว่าแบบว่าอินเดียนแดง5เผ่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพวกที่มีอารยธรรมครับก็เลยแบบไม่ค่อยจะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอินเดียนแดงตรงนั้นก็แบบคนกันเองกากี่นังอยู่ร่วมกันได้นะแต่ทว่านั่นเองครับมันก็ไม่ใช่การการันตีว่าพวกคนขาวจอมโลภเนี่ยเขาจะไม่เข้ามายึดเนื้อที่พวกนี้นะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้พวกคนขาวก็ดันมาค้นพบว่าไอ้พื้นที่ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันช่างเหมาะสมมากเลยกับการจะนำมาทำเป็นฟาร์มปลูกทองคำขาวนะครับหรือว่าฝ้ายนั่นเองครับ ซึ่งไอ้ฝ้ายนี้เนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบหลักๆในการนำมาต่อยอดกับอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเลยนะที่กำลังเฟื่องฟูอยู่ในยุคนั้นเลยทีเดียวแล้วทีนี้ล่ะพอมีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวเข้าพวกคนขาวอพยพก็แบบแล้วทำไมเราจะต้องไปให้ผลประโยชน์กับพวกอินเดียนแดงท้องถิ่นด้วยล่ะถ้าจะให้มันปลูกแล้วเราไปซื้อต่อจากมันแล้วก็เสียตังค์อีกดังนั้นเราก็ไปยึดเนื้อที่มันมาแล้วเรามาปลูกเองซะเลยสินั่นแหละครับพวกชนขาวอพยพนะครับก็เลยได้ดำเนินการแก้ไขกฎหมายตัวเองใหม่เลยเพื่อจะให้พวกคนขาวนะครับมีสิทธิอย่างถูกต้องในการครอบครองพื้นที่นี้ครับคือใช้เอกสารเป็นเครื่องมือกันอีกเช่นเคยนั่นแหละแล้วก็จะมาบอกอ้างภายหลังว่าเนี่ยเขาก็ได้ทำตามกฎหมายอย่างทุกขั้นตอนนะไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือไอ้กฎหมายที่พวกเขาได้แก้มาเนี่ยแหละครับซึ่งวิธีการที่เขาจะแก้กฎหมายยังไงในแอดขอไม่อธิบายแล้วกันนะเพราะมันเป็นภาษากฎหมายที่แบบพูดแล้วเพื่อนๆงงเต็กอย่างแน่นอนคือเอาง่ายๆว่าในที่สุดนะครับอเมริกาเนี่ยก็สามารถใช้เอกสารแล้วก็สนธิสัญญาอันบ้าบอของเขาเนี่ยนะครับไล่พวกอินเดียนแดงชนเหล่านั้นออกไปจากตรงติ่งที่เขาแบบจะยึดแล้วก็ยึดไม่ได้อยู่นานแสนนานนั่นแหละฮะที่พอยึดไปเสร็จก็เช่นเคยครับก็ใจดีบอกว่าเนี่ยพวกเราไม่ได้ไล่เองไปที่ไหนอย่างเดียวนะเราอ่ะอุตส่าห์จัดเนื้อที่เอาไว้ให้พวกเองแล้วก็ให้เข้าไปอยู่ตรงกลางๆของประเทศอเมริกาแล้วกันคือเขาจะตีกรอบตรงโซนนั้นเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็คือรัฐโอคลาโฮมานั่นเองนั่นแหละที่ชื่อของไอ้รัฐนี้นะครับถ้าหากแปลตรงๆเนี่ยมันก็จะแปลความหมายว่าเป็นรัฐของพวกคนแดงหรือว่าอินเดียนแดงอยู่แล้วนะเพราะว่าอเมริกาตอนนั้นบอกว่าโอเคถ้าอินเดียนแดงทั้งหมดเนี่ยยอมย้ายไปอยู่ตรงเนื้อที่ของโอคลาโฮมานี่นะเราจะไม่เข้าไปแตะไม่ไปต้องผลประโยชน์อะไรพวกเองอีกเลยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขาจะคิดมาดีแล้วว่าไอ้รัฐตรงนั้นนะมันเป็นรัฐกันดารที่แบบปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นดูไม่น่าจะมีผลประโยชน์อะไรไอ้พวกคนขาวอพยพนะครับก็เลยได้โยกย้ายอินเดียนแดงจากทั่วทั้งประเทศอเมริกาที่มันมีอยู่แต่ก่อนนี้เนี่ยให้มากระจุกยัดอยู่ตรงนี้เลยบอกอ่ะเอ็งใช้เนื้อที่ตรงนี้ไปนะจะทำกินอะไรก็ทำกินไปจะปกครองเป็นแบบตัวเองจะมีรัฐบาลเป็นของตัวเองเนี่ยข้าก็ไม่ว่าเชิญแต่ขออย่างเดียวอย่าออกมาจากโซนนี้ก็พอซึ่งถ้าลองนึกดูว่าตัวเราเองเป็นอินเดียนแดงสมัยก่อนเนี่ยเราก็คงจะงงนะว่าแบบแต่ก่อนเนี่ยเราก็สามารถเดินไปยังพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็นบ้านของเราได้หมดเลยแต่นี่อยู่ๆก็มีใครไม่รู้มีลิงขาวมาจากไหนมันแย่งเนื้อที่ตรงนี้ไปหมดแล้วก็บอกว่ากฎหมายนะมันว่าเอาไว้อย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เขี่ยเขาไปลงกองตรงดินแดนนั้นนะครับซึ่งไอ้วิธีการที่พวกอินเดียนแดงต่างๆจะย้ายไปยังไอ้จุดที่เขาเรียกว่าโอคลาโฮมานั่นนะครับมันก็ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่เลยนะก็คือพวกเขานะครับได้ให้อินเดียนแดงเหล่านั้นเนี่ยเดินเท้าเปล่าไปฮะพร้อมกับแบกของอะไรที่พวกเขาพอจะแบกได้จากบ้านไปนี่แหละในระยะทางพันพันลี้นะครับจนเข้าไปถึงไอ้ถิ่นทุรกันดารที่ว่าเนี่ยแหละซึ่งว่ากันว่าไอ้ตอนอพยพนั้นนะครับมันก็มีชาวอินเดียนแดงหลายคนน่ะต้องมาจบชีวิตไประหว่างที่อพยพเนี่ยแหละจนทำให้ไอการอพยพครั้งนั้นนะครับมันมีชื่อเรียกสั้นๆของเหตุการณ์เลยว่าเส้นทางการเดินแห่งน้ำตาครับแล้วพอพวกอินเดียนแดงได้เข้าไปกระจุกกันอยู่ในรัฐนั้นจนเป็นปลากระป๋องนะครับพวกคนขาวอพยพก็ทำกันเช่นเคยครับคือก็ไปเซ็นสนธิสัญญากันบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวถ้าเอ็งเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะเราจะไม่ยุ่งกับแกอีกเลยเราจะไม่แตะต้องอะไรที่เป็นพื้นที่ของพวกแกอีกแล้วซึ่งอินเดียนแดงก็คงจะเฮ่เพราะว่าเรื่องมันจบแล้วใช่ไหมครับก็แบบถึงแม้ว่าเราจะเดินทางมายากลำบากเนี่ยแต่พอเรามาตั้งถิ่นฐานกันตรงนี้นะเราจะสามารถมาเริ่มชีวิตใหม่ได้ในแดนกันดารที่แบบอ่ะอย่างน้อยเราจะต้องมาเรียนรู้วิธีอะไรใหม่แต่เราก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าไอ้พวกคนขาวเนี่ยจะมาตบตีเราใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า no นะครับเพราะว่าพวกคนขาวอพยพเหล่านั้นเนี่ยหรือว่าจะเรียกว่าชาวอเมริกาก็ได้แล้วล่ะเขาก็จะไม่ปล่อยให้พวกชีวิตของอินเดียนแดงเหล่านี้นะครับมันจืดชืดไร้สีสันกันอย่างแน่นอนครับเพราะสิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือใช้พวกเอกสารเหล่านี้เนี่ยแหละครับในการโจมตีอีกแล้วเนื่องจากว่าไอ้รัฐโอคลาโฮมาที่เขาบอกว่าได้มอบทั้งรัฐให้กับชาวอินเดียนแดงไปแล้วนะครับไอ้ตรงกลางๆรัฐนั้นเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ ในแผนที่มันยังเขียนบอกว่ายังเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้จัดสรรอยู่ ที่นั่นก็หมายความว่าใครเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้ยังไงล่ะโอ้เย่แล้วนั่นแหละครับมันก็เลยเริ่มเลยก็มีพวกอเมริกันชนนะครับบุกรุกเข้าไปในตรงนั้นน่ะตัดเอาเส้นสายรถไฟมากมายนะครับขนย้ายพวกคนงานเนี่ยไปกองไอ้ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่ยังไม่ได้จัดสรรนั่นแหละครับก็คือพวกที่เข้าไปในตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นพวกคนเถื่อนก่อนนะก็เข้าไปตรงนั้นจนกระทั่งอินเดียนแดงเนี่ยเขาไปโวยวายและรัฐบาลอเมริกานะครับก็ต้องออกมาบอกว่าไอ้เนี่ยมันเป็นแหล่งพื้นที่ทำมาหากินของพวกอินเดียนแดงเขานะเองเนี่ยจะเข้าไปอยู่แบบนั้นไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วนะครับรัฐบาลอเมริกันก็ต้านคนเถื่อนไม่อยู่ครับไอ้พวกนั้นก็อยู่ทู่ซีไปแบบไม่ไปไหนเลยทำให้รัฐบาลอเมริกาช่วงนั้นเนี่ยก็มาบอกว่าโอเคโอเคล่ะเองจะอยู่ตรงพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ไม่ได้จัดสรรนะเนี่ยก็อยู่ไปได้แต่เองต้องสัญญาก่อนนะว่าเองจะต้องไม่ไปแตะต้องที่อะไรของพวกอินเดียนแดงเขาเลยจะไม่ไปยึดที่เขาแม้แต่ใดซึ่งไอ้พวกคนที่เขาไปอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับก็บอกโอเคครับโอเคครับกันใหญ่เลยนะครับซึ่งอารมณ์ตอนนี้ก็จะเหมือนกับเวลาที่เราบอกเด็กเลวว่าอย่าไปแกล้งเพื่อนนะแล้วเดี๋ยวครูจะไม่ตีอะไรประมาณนั้นแล้วเด็กเลวก็จะบอกว่าโอเคครับผมจะไม่ทำอีกแล้วแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะทำตามกันไหมล่ะครับก็ไม่สิครับเพราะว่าไอ้พวกคนที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในโซนนั้นมันก็เงียบกันไปสักพักนะครับก่อนที่มันก็จะค่อยๆเริ่มตอดดินแดนออกมาจากใจกลางนะคือเป็นเหมือนกับมะเร็งที่มันลามมาข้างนอกเลยนะครับโอ้ยได้ใช้ข้ออ้างว่าอ้าวก็เขาเห็นพื้นที่รอบๆข้างนี่มันว่างนี่ก็ขอเข้าไปยึดครองมันหน่อยแล้วกันคือแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอคือถ้าเพื่อนๆเคยอยู่บ้านมาแล้วไม่ได้ใช้มา5ปีเนี่ยแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่ตรงนั้นของบ้านเองเนี่ยมันโล่งๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรข้าขอนะมันได้ไหมล่ะครับ แต่ก็นั่นแหละครับไอ้พวกอเมริกันที่ย้ายไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เริ่มตอดออกมาจากภายในแล้วครับซึ่งอันนี้เกร็ดความรู้นิดหน่อยแล้วกันนะว่าทำไมพวกอินเดียนแดงต่างๆเนี่ยเขาถึงปล่อยให้เนื้อที่ต่างๆมันแบบโล่งไม่มีใครมาจับจองเหลือเกิน นั่นก็เพราะว่าไอ้พวกความคิดของชาวอินเดียนแดงหรือชนเผ่าโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มักจะเว้นที่ต่างๆเอาไว้ให้เป็นแบบเนื้อที่สาธารณะน่ะที่แบบใครจะเข้าไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ไงเสร็จแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นมาทำต่อแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าพวกอเมริกาที่มันย้ายเข้ามาใหม่มันก็เห็นว่าอุ้ยแนวคิดเหล่านี้มันบ้าบอมันเก่าเกระเคอะคุ้งจะปล่อยให้พื้นที่นี้เนี่ยเป็นแค่ให้คนมาเดินเล่นนี่นะบ้าเราต้องเอาเนื้อที่เหล่านี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดซึ่งอันนี้นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแนวความคิดที่มันได้ฝังใน DNA เขาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นชาวยุโรปหรือเปล่าก็คือเพราะว่าพวกยุโรปเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่อะไรน้อยใช่ไหมดังนั้นเองมันก็จะมีความคิดในการแบบใช้เนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยให้ได้เกิดประโยชน์ในทุกเม็ดทุกหน่วยเข้ามาและ DNA เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จากไปไหนครับพอเขาย้ายมาในดินแดนอเมริกาเนี่ยเขาก็มีความคิดแบบนี้นั่นเองดังนั้นเองพวกชนอเมริกันในตอนนั้นนะครับก็เลยเข้ามาเผือกๆเลยแบบมา เดี๋ยวเราจะมาสำรวจดูให้ว่าที่ตรงไหนเนี่ยมีคนอยู่แล้วหรือว่าไม่มีอยู่บ้าง ที่ถ้าเราเห็นว่าตรงไหนว่างๆเนี่ยเราก็จะขอนำเนื้อที่เหล่านั้นไปจัดสรรเป็นผลประโยชน์อย่างอื่นให้เอง ซึ่งวิธีการที่เขาจะทำก็คือเขานะครับจะเอาแผนที่ของรัฐนี่มาทั้งรัฐนะแล้วก็มาตีตารางแบบเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปทั่วเลย แล้วก็สังเกตดูทุกอนูทีละพิกัดเลยนะครับว่าตรงไหนเนี่ยมันมีชาวอินเดียนแดงอยู่บ้าง ถ้าหากตรงนั้นมีอยู่เขาก็จะเขียนชื่ออินเดียนแดงลงไปแล้วก็บอกจะไม่ไปยุ่งนั่นแหละครับ ส่วนถ้าเจอช่องไหนของตารางที่มันเป็นว่างๆนะครับก็นั่นแหละฮวบเอาช่องนั้นไปเลย ที่พอทำไปทำมานะครับหลังๆมันก็มีพวกนายหน้าทุเรศอีกจะมาหาผลประโยชน์นะครับก็คือเอาดินแดนว่างๆเหล่านี้เนี่ย ไปขายกับพวกคนขาวได้เข้ามาจับจองกันหมดเลยครับ โดยไอ้เรื่องของสัญญาที่เขาได้เซ็นบอกว่าเดี๋ยวคนขาวจะไม่เข้ามายุ่งอะไรตรงดินแดนของอินเดียนแดงเหล่านี้นะครับลืมไปได้เลยฮะ คือในตอนนั้นเนี่ยมันมีการทำโปสเตอร์ขายเนื้อที่ของชาวอินเดียนแดงราวกับว่าเป็นโฆษณาขายบ้านอะไรในยุคนี้แบบหน้าไม่อายกันเลยนะครับ จนกระทั่งไปไปมามาเนี่ยไอ้จำนวนคนขาวที่ได้เข้ามาอยู่ในรัฐนี้นะครับมันก็เยอะแซงชาวอินเดียนแดงท้องถิ่นไปอีกครับ ที่เมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยพวกอินเดียนแดงท้องถิ่นที่เคยขับไล่มาแล้วไม่รู้กี่รอบเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจแล้วใช่ไหมครับ พวกชาวอินเดียนแดงเหล่านี้เนี่ยก็เลยดำเนินเรื่องขึ้นมาตามแบบที่พวกคนขาวเขาชอบทำแล้วก็คืออ่ะใช้เอกสารใช้กฎหมายแล้วก็ใช้ข้อตกลงอะไรต่างๆ แบบคนขาวเขาทำกันแล้วกันเผื่อว่ามันจะได้ผลอะไรกันบ้างนะครับ ก็รวบรวมเอกสารเหล่านี้เนี่ยแล้วก็เดินทางไปเจรจากับรัฐบาลกลางของอเมริกาเลยฮะก็คือเดินไปถึงยังวอชิงตัน แล้วก็ไปยื่นเอกสารอะไรที่จะบอกว่าเนี่ยพวกอินเดียนแดงเหล่านี้เราขอจะยื่นตั้งรัฐของเราขึ้นมาเอง ที่จะเป็นรัฐที่อินเดียนแดงเนี่ยสามารถมีสิทธิปกครองตนเองได้และจะต้องไม่ขึ้นอยู่กับกฎหมายบ้าบออะไรของพวกอเมริกาอีกแล้วที่ทางรัฐบาลกลางซึ่งอยู่วอชิงตันตอนนั้นนะครับก็รับไปแล้วก็คิดว่า อินเดียนแดงเองทำได้ดีมากเลย เองทำตามกฎหมายแล้วก็ขั้นตอนทุกอย่างของคนขาวแบบเรียบร้อยเลย แต่ติดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ ติดที่เองไม่ใช่คนขาวยังไงล่ะ ก็คือเอาที่สุดแล้วเนี่ยพวกคนขาวนะครับก็ไม่พอใจละฮะว่าจะให้พวกมีคนแดงอะไรมาปกครองตนเองแบบนั้นได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนตอนหลังนะครับเขาก็จะไปมีการค้นพบมาด้วยว่าไอ้รัฐที่พวกเขาได้มอบให้อินเดียนแดงอยู่ ซึ่งตอนแรกมันดูเหมือนจะกันดารเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่ใต้นั้นเยอะมากเลยครับ ซึ่งแบบน้ำมันเยอะแบบนี้เนี่ยอเมริกาจะยอมไหมล่ะครับ นั่นแหละครับ พวกรัฐบาลกลางของสหรัฐนะครับ ก็เลยได้มองบนใส่พวกอินเดียนแดงที่ทำเรื่องมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แล้วก็เทคำขอของพวกเขาออกไปหมดเลย ก่อนที่จะค่อยๆ เข้าฮวบกลืนพื้นที่ของอินเดียนแดงจนมันกลายเป็นสหรัฐไปหมดเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีดินแดนบางส่วนที่เขายังบอกว่ามันถูกต้องตามกฎหมายที่มันควรจะเป็นของอินเดียนแดงเหล่านั้นอยู่นะ แต่ว่ามันก็ได้ถูกกลืนๆแล้วก็ปะปนกันไปกับคนขาวจนเราแทบแยกกันไม่ออกแล้วล่ะครับคือไอ้เรื่องผลประโยชน์นี่มันก็ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะและถ้าหากเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมไต้หวันถึงไม่ถูกกับจีนหรือว่าทำไมรัสเซียถึงอยากไปบุกยูเครนนะครับ แอดก็เคยทำคลิปเล่าเรื่องแบบยาวๆเอาไว้ให้แล้วอยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถกดเข้าไปฟังกันได้ หรือถ้าใครมีเรื่องอะไรดีๆ เด็ดๆอยากให้แอดมาเล่าอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เด้อแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผม และวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย